สบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอายอีกรอบนะจ๊ะรอบเที่ยงพี่น้องอืม ข้าวเช้ายังบ่ได้กินจ้า มาเอาแต่ตัดข้าวให้มันแล้วซะมื้อนี้เนาะ ข้าวเช้ายังไม่ได้กินเลยทุกคนอารมณ์ก็เป็นสีแห้งๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าพี่น้องหมูหมาเป็ดไก่ก็บ่อยาก ซื้อลูกชิ้นมากิน ซื้อลูกชิ้นมากินเนาะ หลานชายว่าอยากกินหมูกระทะแต่ไม่มีเงินนะจ๊ะ <laughs> มันมีตังกินลูกชิ้นไปก่อนเนาะ อ่าตึง เอาไปได้ ดีเด็ก เอาจำเอาเอง นี่อ่ะตัวนี้ เออ จำลายมันเผ็ด บอกครับ ลงไว้ลง ลงไปทำครับนะอืม กินข้าวเช้าพี่น้องพอมีแห้ง อากาศตัดเข่า ยังอีก ตั้งนี่แหละนี่เมืองลมกองร้อนอยู่พี่น้องเลย ยังซองให้ลมอืมบริตัดจะเกี่ยว ถ้าแม่นตัดนะกะเราจะหงเลยแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ภาวะเกี่ยว มาแล้ว สองคนกับหลาน เขาพอเขากินแล้วพี่น้อง ไปปักตองวัน
เขาก็แท้
อยู่หมูจ้า มาเด้อกินข้าวปะ
เออกินข้าวใกล้ๆมาได้จังว่ากินคนละเถื่อ
ลูกศิษย์ บ่อยาก กินหมูกินม้ามันก็เมื่อยกินแล้ว
เออกินไปนี่แล้วเนาะ
เออ
เอามาไหลเอาลูกไก่ต๊อกมันก็ได้ลูกอยู่ป่าพาลูกไป
เออเฉพาะเมื่อวานเสียงห้องอยู่จอกจอกอยู่ไหน
เออมันเวียนอยู่ที่นี่ค่ะ
เออ
จักมันเหี่ยไปทางใดมัดไหลอยู่กับป่าแม่มันจะฟัง
เออ
ไปหลอกแม่มันก็
ข้าวจ้า ลมบ่อยๆพี่น้องอาจจะแบบลม เมื่อคืนนี้หนาวแห้งเพื่อมาหอดเฮือนเลยพี่น้อง อาบน้ำกับจนสั้น ไปค้นข่าวจอย งูเนาะงูปั่นข่าวรอบดึก มันข่าวแล้ว ข่าวแล้วพาลงกรุงเทพเพิ่นว่า เขาจะไปค้นซอยเพิ่นมัดสอบข่าว รับตุ้ยๆวันนี้นางก็ จะมัดข้าวแล้วก็ปั่นเป็นอันเสร็จสิ้นของนาของนางเนาะ บอก นางกะตัดมือเดียวแล้วเพราะว่าหลายคนเนาะเมื่อวานนี่ก็ สามสี่ เครื่องคนตักจักตัดนะครับพี่น้อง ข้าวหลายๆคน อันนี้ก็ สี่ห้า สี่ครึ่งจ้ะสี่ครึ่ง บางมื้อบางอาจจะ ตัดแต่ตอนเช้าเนาะ แล้วก็ยาตอนแรกก็ให้เขาคน ว่าสิให้มันแล้วมื้อนี้พี่น้อง นาทงปิดบ้าน จักสิแล้วหรือบ่เนาะเพราะว่าเขาลมเกี่ยวเอา ตัดบ่ได้ ตัดบ่ได้จ้าก็เลยเกี่ยวเอาเนาะ มันยากอยู่เกี่ยว เพิ่นเห็นนี่แหละพี่น้อง ลมคักลมแน่ อ้อมก็เกี่ยวยาก ตัดบ่ได้ ครับมีแฮงนะครับเราลูกซีนจ้า หัวหมูก็บ่อยาก เราก็ลูกชิ้นนี่แหละแซ่บ กบก็บ่อยาก อืมลมพี่น้องเอ้ยกล้องก็ สั่นอยู่เบิดๆก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าค่าตั้งกล้องสั้นเนาะ รอรหัสพิน YouTube ก็ไม่มาพี่น้องเอ้ย เราจะรอเนาะ ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องรอนะจ๊ะทุกคน รออย่างเดียว เฮ็ด YouTube นี่ก็บ่ทันได้ฮอดสามเดือนดอกพี่น้อง สองเดือนปลายสิเข้าสาม แล้วก็สู่ส้นไป เนาะ วันข้างหน้าอีกยาวไกล เห็นบ่ เอาตัวใด เห็นบ่ ครับจังมันแลน พี่น้องก็จังสิหาเกี่ยวข้าวพี่น้อง เขาเอื้อยเขาน้องพ่อพี่เคย มัดเข่า เพราะว่าสิพ้นให้มันแล้วมื้อนี้ หรือแนวใดเนาะก็สิแล้วอยู่บ่ เบิ่งทรงแล้วบ่แล้วนั่นแหละก็มื้อนี้น่ะบ่แล้วพี่น้อง จั่งใดก็บ่แล้ว ตัวบ่ทันสุกอ่ายังอยู่จามให้ใหญ่ พุ่นแหละลุ่มพุ่นแหละพี่น้อง ลุ่มพุ่น มีแต่ว่าเกี่ยวตัวนี้แล้วก็ตัวอยู่เรือนแล้วจึงลงมาเกี่ยวตัวนี้จ้ะ บ่สุกคักก็ช่าง เกี่ยว เขาก็แค่งอกแค่งอก หนาวเด้อพี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพเด้อจ้า แม่นางคงคงเพิ่นก็ เป็นหวัดเจ็บคออยู่พี่น้อง อืม เป็นหวัดเจ็บคอจ้า ช่วงนี้นางไม่ค่อยสบายเนาะ แต่ก็สู้งานนะจ๊ะทุกคน ลมวอยวอย เห็นหูกบอยู่พี่น้อง หากบ่ทันได้คน มันยังเมื่อยพี่น้องเอ้ย ว่าสิคนกบก็ยังเมื่อย เอ้ย คน เดี๋ยวก็เด้อ ยาย แล้ว ทีแรกไป เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวพุ่นแหน่นอนถ่าพี่น้องเอ้ยข้าวคนนั้น จะได้กันขอบมกขอบใจหมดสุผู้สุคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมช่องบ่าวอาจเนาะ อย่างไรก็อย่าอืม เบิ่งให้แน่เนาะ เบิ่งโฆษณาให้ด้วยนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคนทุกๆคนเลยฝากกดไลค์ให้ด้วยแล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้จ้า โอ๊ย รอตอบอยู่เด้อ ทักทายเซฮายสบายดีกันเข้ามาได้ทุกคน เอาล่ะพี่น้องบ่เว้าหลายยายห่างเนาะเปิดภูมิใหม่คำเว้าเพิ่นสิแฮ่งหลาย อืม มีแต่สิไปหาเกี่ยวข้าวเนาะ นี่มันก็เที่ยงสิบ่ายแล้วพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะทุกคนสบายดีจ้า